เขาคนนั้นเคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวเรื่องของเราไหมและถ้าเคยนะคะเขาขอทำไมกันล่ะสวัสดีนะจ๊ะทุกๆคนก็มาพบกับแม่หมอในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะคะอ่ะเรานะคะลองไปส่องเขากันดีกว่านะคะลองดูซิว่า คนที่ อยู่ในใจเราคนที่เราอยากจะถามถึงตอนนี้นี่แหละ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะเราไปดูกันซิว่าเขาเนี่ยเคยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณไหมอะไรถ้าขอนะคะจะขอยังไงขอเกี่ยวกับอะไรนะคะ อ่ะใบแรกนะคะควีนถือไม้จ้า ใบที่สองนะคะ7เหรียญจ้า ใบที่3นะคะเด็กถือถ้วย ใบที่4นะจ๊ะ Judgment ค่ะโอเคแล้วใบสุดท้ายนะคะ8ถ้วยนั่นเองค่ะใต้สำรับนะคะเป็นเด็กถือเหรียญค่ะโอเคเขาเคยขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของคุณมาแม่หมอว่าไม่เคย เขาเหมือนกับว่าถ้าคนเนี้ยนะคนที่คุณมาถามถึงนะความสัมพันธ์จบไปแล้วห่างไปแล้วนะเหมือนกับว่าเขาก็แบบปล่อยเนาะปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยตามสิ่งที่ควรจะเป็น มันจะเป็นไปยังไงจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขาก็ปล่อยไปตามทางอะไรของเขาเงี้ยแต่เขาว่าก็เป็นคนที่เชื่อนะเชื่อในเรื่องโชคชะตาแล้วก็เชื่อในเรื่องของเวรกรรมอะไรต่างๆแบบนี้แต่ว่าถ้าถามว่าเขาจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ไหมเขาไม่ขอนะคะอาจจะไม่ได้มีความคิดที่อยากจะไปขอแต่ว่าก็คือปล่อยให้มันเป็นไปแม่หมอเพราะฉะนั้นเรื่องราวของคุณนะคะใน Random เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่แบบความสัมพันธ์ของพวกคุณห่างแตกแยกไปแล้วอะไรแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้คุณก็เหมือนกับว่าอยากจะรู้ว่าเขาเคยขอที่จะแบบอยากให้เรากลับมาเจอมาอะไรแบบนี้บ้างไหมเพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องเด่นๆก็เป็นเรื่องนี้เนาะเขาก็ไม่ได้ขอเขาก็เหมือนกับว่าอะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าเรายังเป็นมีดวงสมพงษ์กันนะคะมีดวงชะตาต่อกันอะไรเงี้ยเนาะความคิดของเขาเนาะเขาก็จะแบบว่าก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันนึงก็คงได้กลับมาเจอกันเองแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรนั่นเองจ้า ก็ไม่ได้ขอนะคะไม่ได้ขอเชื่อมีความเชื่อเรื่องเวรกรรมเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าไม่ได้ขอก็คืออย่างที่บอกว่าปล่อยให้มันเป็นไปนั่นเองค่ะอะไรอะไรจะเป็นก็ปล่อยไปเหมือนปลงๆเหมือนออกแนวปลงๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เท่าที่ดูก็มีความรู้สึกว่าคุณและเขาก็แบบว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนกับว่ามีความสุขและตอนนี้มีความสุขในส่วนของตัวเองก็แบบว่าอาจจะไม่ได้มีการโหยหานะคะหรือมีการคิดถึงอะไรกันมากมายตัวคุณเองก็เช่นกันนะคะแต่แบบว่าอาจจะมาดู Random นี่ขำๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลองดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม โอเคก็ประมาณนี้จ้าสำหรับคำตอบของพวกคุณนะคะ อ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ รับชมคลิปแล้วพลังงานไม่ตรง อยากถามอะไรเพิ่มเติม อยากเจาะลึกให้มากกว่านี้นะจ๊ะ อยากดูใจคน อยากส่องใจคนนะคะ อยากดูว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ อุปนิสัยเป็นอย่างไร ลึกๆตัวตนของเขาเป็นอย่างไร อยากให้แม่หมอสแกนนะจ๊ะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดมาคุยมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะจ๊ะ อย่างที่บอกไปแม่หมอจะมีความถนัดเนาะ เหมือนมีความถนัดในการที่จะแบบเจาะลึกพลังงาน อุปนิสัยความคิดอะไรของผู้คนอะไรอย่างนี้นะคะ จะถนัดในการ เปิดไพ่ส่องพลังงานตรงนี้มากก็ถ้าใครนะคะ อยากจะลองดูอยากปรึกษาอะไรเงี้ยอยากถามอะไรนะคะ ถ้าไว้ใจกันก็ลองเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้จ้าโอเค หรือว่าอยากจะดูอะไรแบบเจาะลึกกว่านี้อยากถามอะไรเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ยความรักก็ถามเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ในหัวข้อที่ดูคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากจะมาดูดวงส่วนตัวกันก็มาได้จ้าโอเค แล้วก็มาพูดมาคุยกันค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย